สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมใน Channel Mew Mazda นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมแนวทางการแต่ง Mazda 3 Fastback 100 ปีนะครับ ก็คือเป็นคันนี้เลยที่ผมนั่งอยู่นะครับ คันนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ ก็คือมีแต่งชุดแต่งของ Signature Style ที่เป็นชุดแต่งแท้ของทาง Mazda นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพอแต่งแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ สวยมากขนาดไหนก็ลองไปรับชมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Mazda 3 2.0 100 ปี Edition นะครับ เป็นรุ่น Fastback ที่เป็นตัว 5 ประตูนะครับ สีขาวมุก ก็เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า แนวทางการแต่งนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยได้มีการ ติดตั้งชุดแต่ง Signature Style นะครับ ของแท้ของทาง Mazda ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง หล่อมากขนาดไหน ก็จะมี ในส่วนตรงนี้จะเป็น สเกิร์ตด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวม ล้อแม็กจะเป็นสีดำนะครับ ต่างจากรุ่นที่เป็นมาสด้า3ปกตินะครับ ส่วนชุดแต่งก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ด้านซ้ายและก็ด้านขวา อันนี้สปอยเลอร์ด้านหลังของแท้นะครับ ลูกค้าจัดเต็มมากๆด้านหลังก็มีสเกิร์ตหลังเป็นท่อคู่นะครับ โดยรวมก็ดูแล้วสปอร์ตมากๆนะครับ อันนี้ด้านบนจะเป็นหลังคาซันรูฟนะครับ ก็สามารถกระดกได้รับลม เท่ๆแบบนี้เลย นี่เลยครับ หล่อมากๆ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ ก็อันนี้ในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็ตรงแผงประตูจะเป็นสีขาว อย่างสเปคในรุ่นนี้เนี่ย อันนี้มิวได้มี รีวิวไว้ใน EP ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถไปดูกันได้ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสเปคเดียวกับรุ่นท็อป ก็ภายในจะเป็นเบาะสีแดงนะครับ เบาะสีแดง คอนโซลจะเป็นสีขาวผสมดำนะครับ อันนี้ สลูปรับลมครับ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็เตรียมส่งมอบนะครับ ลูกค้า ก็จะมา รับรถวันนี้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหาแนวทางการแต่งนะครับ ว่าใส่ชุดแต่งแล้วรุ่น100ปี จะหน้าตาเป็นแบบไหนก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมันจะมี เป็นรูปภาพที่ถ่ายเก็บไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแชร์ให้เพื่อนๆดู หล่อมากหล่อมาก โอเคสำหรับแนวทางการแต่งมาสด้า3ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ พี่ๆท่านไหนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาคำตอบแล้วก็มาแชร์นะครับ ในช่อง YouTube Channel Mew Mazda นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ